16เกิดวันเกิดโมจิอาจจะแบบ ไม่ได้อยู่วันเกิดลูกอาจจะมาจัดย้อนหลังให้อะไรเงี้ย17 18ต้องกลับโคราช <sighs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงเด้อหนูจะไอ้นี่ หนูจะเปลี่ยนแนวไล่ อึ๊บ ใส่ช่วง เห็นหน้าหนูปะ แป๊บนึงนะ ใช่ครับ ตอนแรกหนูก็ดูอยุธยานั่นแหละ แต่พอทีนี้ อยุธยามันอยู่เป็นคอนโด มันก็เลยมันจะยากเขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะยากแบบว่า แป๊บนึงนะพี่ๆมันจะยากเรื่องไอ้นี่อะ เรื่องการเข้าอยู่อะ เพราะว่ามันต้องใช้เงินเยอะมาก มันต้องใช้เงินเยอะมากๆเลย ตอนแรกหนูมองไว้ครับ หนูมองไว้ก็คือ เราอยู่คนเดียวอ่ะจะไปเช่าเป็นบ้านเป็นหลังอ่ะเราก็ต้องมาซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่จนหมดใช่ไหมมันก็จะหลายบาทมากๆหนูก็เลยกะว่าจะเช่าเป็นห้องเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นหอพักเป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นคอนโดอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ แต่เช่าเอาแต่ราคาเช่ามันก็สูง สูงอยู่ ราคาเช่ามันอยู่คอนโดพัทที่อยุธยาราคาเช่าอยู่ 7,000 up 7,500 up เลยอะ 8,000 9,500 9,000อะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็ต้องมีค่าแบบว่า ค่าประกันห้องค่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันหลายบาทอะ แต่พอดีหนูจะมาอยู่นาวาเนี่ยพอดีพี่โยเจ้าของร้านนาวาติดลม นาวาครับเขาคุยง่าย ใช่ค่ะแพงมากหนูก็เลยกลัวไม่ไหวไง หนูกลัวไม่ไหวไง แล้วถ้าเผื่อบางเดือนเราแบบ เพราะว่าค่าใช้จ่ายทางบ้านมันก็มีอะครับ ถ้าสมมติว่าเราไปเช่าแพงๆใช่ไหมแล้วคือถ้าตัวคนเดียวเลยนะไม่มีภาระอะไรอย่างเงี้ยมันได้คือ9,000นี่สามารถส่งรถหนูได้เลยอะ หนูก็เลยกะว่า จะเช่าให้มันถูกลงคือไม่ต้องห้องใหญ่ก็ได้เอาแค่นอนอะ เอาแค่ไปนอนเฉยๆเอาแค่ไว้นอนกลับจากงานเพราะว่าตื่นหนูก็ไปแล้วไม่ได้ใช้ชีวิตอะไรอยู่ในห้องมากมายหรอกเอาแค่นอน อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย